จะขึ้นแล้วครับ จะ ประมาณนี้ครับ ผ่านแล้วนะครับตัวนี้ ซ้ายนิดๆครับปีกแข็งกลางครับผม หาอยากหากินครับ น้ำแกงถ่วมนะครับเนาะแล่นวาวหลาย กูน่ะ สุดยอดเลยครับ บ้านเฮา บ่อึดอยากอึดกินครับแต่น้ำท่วมโดนนี่บ่มีข้าวกินแน่นอนครับ ข้าวตายเบิด จะประมาณนี้ครับ ขาวกินปิ่งเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาลองว่าว จุฬา หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับสูตรเปิดช่องนะครับเนาะ ลายธงชาติครับผม เป็นงานไม้ไผ่สีสุกครับ เดี๋ยว จะสิพาพี่น้องมาลองเบิ่งนะครับเนาะ ว่าสิเป็นจังได งานเท่ากับประมาณนี้ครับ โค้งดำครับผม เรามาเรียนเบิ่งนะครับเนาะว่า สิเป็นยังไงกันครับ อยากขึ้นแล้วครับลมมาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวก็ถามเบิ่งกันเลยครับ ก็ขึ้นแล้วครับ ขึ้นสั้นแห้งครับผม มาคนเดียวนะครับกล่องกับทรายในจักหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตไล่เชือกก่อนครับผม จะ เดี๋ยวผมสิลองแล่นมึงอาการนะครับมันสิเอียงซ้ายเอียงขวาบ่ ครับผมจะ กินฝั่งซ้ายนิดนึงครับ เดี๋ยวก็สิแต่งให้เนาะครับเนาะ แต่งให้แต่งเข้าให้ครับให้มันกึ่งกลางนะครับเนาะ ขึ้นดีครับตัวนี้นิ่งครับ ขึ้นสั้นแห้งครับ เดี๋ยวก็ขอปล่อยไว้จะเข้าครับผมเดี๋ยวหาหมองผูกก่อน ไปผูกไว้ก่อนนะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ขึ้นสั้นแห้งครับตัวนี้ ผูกแล้วก็จะเอาลงไป แก่เข้านิดหน่อยครับ แต่งไปใส่หน่อยนึง สนูดังดีนะครับตัวนี้ จังหวะบ่เร็วบ่ช้าเกินไป เดี๋ยวให้เบิ่งวาวก่อน สิจบไหลโอ้ลืมอันนี้ <laughs> ลมเบากันนิ่งครับตัวนี้ ลมมาแห้งแล้วครับ นี่ลมแห้งครับผม นิ่งแห้งครับตัวนี้แทบจะ ชนิดก็ว่า บ่ขยับเลยเนาะครับถ้าลมเสมอ ถ้าเป็นลมเสมอนี่คือแบบบ่ติงเลยครับ เนี่ยมีแต่ซัดขึ้นเรื่อยๆครับบ่มีถอย นี่ลมเบิดครับผม ลงมาหาลม จะเป็นปีกลางๆนะครับเล่นลมนรกก็สบายครับ เดี๋ยวขออนุญาตผูกไว้ครับผม ในเบื้องต้นมันซัดขึ้นครับ อู้เจ็บมือครับคุณ สั้นแน่ครับตัวนี้ ผมใส่เชือกสายพานเนาะกับเบาน้ำแหละ สวัสดีครับเทสใหม่ก็แก้ไปแล้วครับ เทสสองครับผม นิ่งครับวันนี้ไม่มีเอียงแล้ว ขยับเข้าไปหน่อยนึงนะครับเนาะ ที่ผมก็โยนกันเลยครับ การกลับไปเรียน เชือกผูกไปพูนครับ กระพานนะครับเนาะจุฬาตัวนี้ เด่นล่มเบาได้ครับ สบายล่มนักก็สบายครับ ก็ ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดที่เขามารับชมคลิปนี้แล้วกับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวเบียร์ซ่านะครับเบียร์ซ่าบ่าวอุบล ขอขอบคุณหลายๆครับที่มารับชมครับ อย่าลืมกดติดตามครับผม สวัสดีครับ